สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
พี่หลามกับพี่เอมาในรูปแบบคอนเทนต์ยามค่ำคืน
ครับ ประเด็นคอนเทนต์ยามค่ำคืนที่อาจจะไม่ได้ดูเป็นค่ำคืนเท่าไหร่
เขาสว่างจดสดใสซะเหลือเกิน
สดใสครับ
นะฮะ เราอยู่กันที่ญี่ปุ่นครับ แต่เราออกมานอกโตเกียว เรามาที่เมืองโยโกฮาม่า
ครับ ครับ
นะฮะ แล้วเรามาหามาถึงญี่ปุ่นทั้งทีเนี่ย เราก็ไปเสาะแสวงหาว่าคนญี่ปุ่นเขาไปซิ่งกันที่ไหน อ่า
จริงๆจริงๆว่าผมว่าคนที่ชอบชอบรถซิ่งชอบรถวัยรุ่นที่ชอบรถนะ
ฮะ
ที่ดูติดตามเรียกช่วงโควิดอ่ะเราไม่ได้มาเราติดตาม
ครับ ครับ
YouTube จากยูทูบเบอร์หลายๆคนในในญี่ปุ่นที่เป็นชาวต่างชาติเอ่ยชาวญี่ปุ่นเลยเนี่ย
ครับ ครับ
ผมว่าหลายๆคนรู้จักที่นี่แหละเคยได้ยินชื่อแล้วล่ะ
พี่อย่ายืนบนนั้นดิพี่ผมดูเตี้ย
ครับ ครับ
พี่ลงมาเด็ก
ครับอุตส่าห์ยืนนิ่งๆ
<laughs> ผมดูเตี้ย
นะฮะก็มาบอกว่าจริงๆแล้วหลายๆคนน่าจะคุ้นคุ้นตาแต่หลายคนตั้งคำถามว่ามันอยู่ตรงไหน
อ่า
ก็บอกคร่าวๆบอกว่าเอาเป็นว่าคุณมาโยโกฮาม่าแหละ
อ่า
มันอยู่โยโกฮาม่า
คือถ้าเป็นในประเทศไทยเนี่ยในกรุงเทพเนี่ยนะคืนวันศุกร์คืนวันเสาร์เขาก็ไป
ครับ
rest area กันใช่ไหม
ครับ
อ่า คนญี่ปุ่นเขาก็มี rest area ของเขา แล้วผมว่า rest area ที่นี่คือต้นกำเนิดของ rest area ที่กรุงเทพ
ครับ
เราน่าจะทำตามเขา เพราะ rest area เราเนี่ยไม่เอื้ออำนวยต่อการซิ่งเลยต้อง
ครับ
loop R อย่างเดียว
ครับ
ถูกไหมฮะ แต่ตรงนี้เนี่ยเหมือนอยู่นอกเมืองนะ เป็นสะพานวนๆก็แบบออกแนวซิ่งได้นิด
จริงๆจะบอกว่าซิ่งไหมผมว่าน่าจะเป็นเรื่องการมา
ๆ มาเจอกัน
มาเจอกันพบปะสังสรรค์กันมากกว่านะจริงๆบอกเนี่ยสังเกตดูวัยรุ่นนี่เข้ามาพบปะสังสรรค์แต่จริงๆจะบอกวัยรุ่นทั้งหมดแม่ดูดีๆนะไม่วัยรุ่นก็มีเยอะ
มาเจอกันดีกว่าอ่า นี่ระหว่างที่เรายืนพูดเนี่ย <laughs> ระหว่างที่เรายืนพูดเนี่ยด้านหลังเนี่ยจะเป็นรถที่แวะเข้ามาตรงบริเวณ
ครับ
rest area แห่งนี้นะครับ
ครับ
ถ้าขึ้นไปสูงๆชูกล้องขึ้นไปสูงๆ pan ไปรอบๆตอนนี้จะเห็นว่าแบบโอ้โหมีวัยรุ่นมีรถสวยๆนะฮะมากันแบบเป็นร้อยคันนะ
ครับ
นะมาอยู่กันเต็มไปหมดเลยนะฮะบรรยากาศเป็นอย่างนี้เลยนะฮะน่าสนใจมากๆเดี๋ยววันนี้เราจะเดินดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะถ่ายได้มากน้อยแค่ไหนนะ
เดินดูรถกันครับ มาเดินดูรถอาจจะมืดบ้างนะบางช่วงเพราะแสงเขาก็ไม่ได้เปิดสว่างมากนักนะต้องบอกว่า
อ่า เขาอยู่กันทึมๆอย่างนี้แหละ
มันก็นิดนึงดูดูดูความสวยงามกันครับ
ใช่ มามา rest area ที่ญี่ปุ่น เราจะเจอพี่เบียร์ใบหยกไหมครับเขาเปิดร้านอยู่ที่ rest area ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเรื่องอะไรเมืองไทย
<laughs> คนละที่กันใช่ไหม
ไม่ที่คุณผู้ชมเห็นผมผมพยายามมองมองไม่ใช่นะ
<laughs> รับมุก
คือไม่ใช่รับมุกฮะคือมาตั้งแต่มาญี่ปุ่นรอบนี้พูดถึงชื่อใครไม่ค่อยได้
เดี๋ยวผมอ่ะ
กลัวกลัว
เออเฮ้ยเฮ้ยแกมางานนี้ป่าวะ Japan JapanMobilityShow แกมาป่ะ
กลัวกลัว กลัวคุณไปดูนะ
ไม่แน่นะ เดี๋ยวถ้าเห็น Top Secret สีทองทองเอ้ยวุ้ยชิปรถมาขับที่นี่เลย โอ้อย่าง
ที่จะมีที่มี
อย่างดีอย่างดี โอเค ไป ไปเดินดูกันครับ
ดูอีสิบห้าผ่านหนึ่งคัน
เป็นไงครับพี่ รถนี้หลากหลายมากนะครับ
ครับ บอกแล้วมีทุกแนว
มีนี่อันนี้โรลส์รอยวิ่งผ่านเลย
ดูข้างหลังให้ดีฮะ ฮูราเคน
ข้างหลังนี้เป็น Huracan นะครับ Lamborghini วิ่งผ่านไปแล้วนะครับ แล้วคันนี้อะไรครับคันถัดมานี่ครับ
เอส สองพันครับ
อ่านี่
เอสสองพัน
S S สองพัน S สองพัน ขับหลังขับหลัง
ตามมาด้วยเซเว่นนะ
โอ้คันนี้ Spoon เลย Spoon
แล้วตามด้วยเซเว่นนะไอเซเว่น
ตามด้วยอาร์ เอ็กซ์ เซเว่น ต่อด้วย
เอฟ ดีสาม เอส เจ แซด เอ เจ็ดศูนย์
Supra เจ แซด เอ
แล้วก็อี
Supra
เก้าสอง
นี
เอ็ม
่ โอ้โหนี่แค่ล็อตหนึ่งที่วิ่งผ่านเราไป
เออเอ็มทูเอ็มทูเอ็ม ทู เอ็ม ทู
อ๋อนี่ บี เอ็ม เอ็ม ทู
เอ็ม ทู ครับ เอ็ม ทู เอ็ม ทู ตัวแรก
อ่า
มาเป็นเซตนะบอกแล้ว
หลากหลายมากนะครับคนญี่ปุ่นนะครับมีทั้งรถยุโรปมีทั้งโอ้โห
ซุปเปอร์คาร์มีหมดฮะ
มีหมด
เดี๋ยวดูฮะมีมีครบฮะแถวนี้
Skyline จี ที อาร์ เอส สิบสี่ เอส สิบห้า นี่คือวิ่งกันเนืองแน่นครับ เนืองแน่นเนืองแน่น Suzuki Swift ของน้องเป้ของเราก็มีหลายคันอยู่นะฮะ เป้เรานี่เป็นทีมทีม Suzuki นะฮะ ทีมซิ่ง Suzuki นี่วัยรุ่นวัยรุ่นรวมวัยรุ่นรวมเหล่าแบบพวกเราก็มีเยอะนะฮะเซียนต้า <laughs>
มามาเราบอก
จริงๆจริงๆตอนแรกอะตอนแรกอะเราเราตั้งใจจะรถเช่ารถแบบซิ่งๆหน่อยนะฮะแต่เพลินเรามาหกคน
เรารวมรวมกัน
<laughs> ยัดเข้าไปในรถคันเดียวกันไม่ได้
ได้รับโจทย์ครับข้อแรกพี่เอหารถให้หน่อย
ขอรถส่งซิ่งๆหน่อย
ขอรถส่งซิ่งอะไรพี่ส่งซิ่ง
อ่า
เอ่ออยากได้ยาริส จี อาร์
นี่เป็นไง
ชมครับ
ฮะ
นั่งกันมาหกคนยาริส จี อาร์ ตรงไหนมันจะนั่งกันได้
นั่งกันยังไงดีกว่า อุ้ยแต่ เอ็ม เอ็กซ์ ห้า เยอะนะบ้านเราบ้านเราไม่ค่อยเยอะนะแต่ เอ็ม
โอ้นี่เมืองนะนี่เมืองครับที่นี่เขามี
เอ็กซ์ห้าเยอะ นี่เมืองเขาเลย
เมียตากขับที่นี่เขาเป็น
เออแปดหกเนี้ยเห็นเรื่อยๆเลยเนี่ยเนี่ยดูดิแปดหกนะ
มีเป็นพันๆ
ระวังรถด้วย
ระวังรถนะครับรถมีวิ่งตลอด
แปดหกนะ
แปดหกก็เยอะนะฮะ
สามห้าศูนย์ สามเจ็ดศูนย์ แซด นี่นี่นี่คันนี้ Evo นี่นี่สีขาวนี่
อีโวดีฮะ
Evo นะ
เซเว่นเซเว่น
Evo เจ็ดใช่ไหมฮะ
น่าจะเจ็ดนะผมว่าผมเอาเจ็ดเจ็ดเจ็ด
นี่ โอ้เยอะเลยเยอะ
มีหมดนะมีหลากหลายรุ่น
แล้วแล้วก็คล้ายๆคล้ายๆบ้านเราเลยนะ คล้ายๆบ้านเราเลยนะพี่
ครับ
คือพอเราจอดกันเยอะๆแบบนี้ปุ๊บสักพักหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะขับรถวนมาเปิดไฟวอวอ
อ๋อมาผ่านมาดูแลความเรียบร้อย
ดูแลความสงบเรียบร้อย
เอ่อเท่านั้นแหละครับเขาก็ผ่านไปครับ
นะครับนะเราเราทุกคนก็จะยิ้ม
ทำตัวเรียบร้อยไว้
เราทุกคนก็จะยิ้มให้เขานะฮะ โอ้นี่เป็นไง <laughs> rest area นี่แต่เป็น rest area ญี่ปุ่นนะครับ
แม้รถไฟฟ้าก็มีฮะเทสลา
นี่เทสลาก็มีนะฮะ อุ้ยเปิดไฟด้วย
นะทักปุ๊บทักเลยเขารู้เลยว่าเราคุย
<laughs>
เนี่ยแปดหกเบรกเอ็นเลสด้วย
โอ้ยนี่ แปดหกนี่ขวัญใจคุณแบงค์สตรีทเลยนะตอนแรกเขาจะไปแปดหกแล้วนะล่าสุดเขาเปลี่ยนใจไปไปเอส
เอส สิบห้าแล้วได้ข่าวว่า เอส สิบห้าอ่าได้ข่าว
สิบห้า ไปก่อน
เอส สิบห้า แล้ว
ดีแล้วครับถ้าเขาไปแปดหกหรือไป บี เอ็ม เนี่ยเขาน่าจะหมดเยอะมาก
<laughs> นี่อยากให้ดูนี่สายวัยรุ่นอเมริกันวัยรุ่นอเมริกันมีสีเขียวประตูปีกนก
ฮะ นี่อะไรครับอันนี้อะไรครับ
พี่ ต้องถามอย่างนี้พี่หลามพี่หลามเคยดู
มาแต่งมาแต่ง
เคยดูรถตำรวจใน ในฟาสภาคนึงไหมที่ไปบุก
โอ้ยนี่ Spoon ทั้งลำเลยดี ดี ซี ทู โอ้โหเป็นไง ดี ซี ทู Spoon
นี่ฮะตามด้วย ดี ซี ไฟฮะ
โอ้โห
มาเรียงเป็นคณะเลยฮะ
นี
ทูแล้วตามด้วยไฟ
่ ดี ซี ไฟว์ นี่แล้วก็ปิดด้วยปอร์เช่อะไรก็ไม่รู้อันนี้
พานาเมร่าพานาเมร่า
เฮ้ยผมชอบป้ายทะเบียนคันนี้มีสะท้อนแสงด้วยอ่ะเจ๋งอ่ะป้ายทะเบียน
อี โวเซเว่น
แอล อีดีอ่ะ
ห้าหก และ เอส สิบห้า
S ตามมาด้วย
มาแล้วเอสสิบห้า
เอสสิบห้า ครับนี่ โอ้โหลิ้นหน้าอย่างโหด
จุดจุดโหดเนี่ยคือตรงนี้แหละ ไอเนินเนินทางเดินเนี่ยแหละฮะ
ไอเนินเนี้ยน่ากลัวมากหลังเต่าเนี่ย
ดูระทึกฮะ
โอ้โห
ชาวสติฮะ เอส ที ไอ
เขาซิ่งกันทุกวันอะไรพี่
ก็จะอยู่ศุกร์เสาร์อาทิตย์แถวๆนี้
อ่าเขามาจุรวมตัวกันนะไปตามภาษาวัยรุ่นนะผมว่าผมว่าประเทศไหนในโลกนี้ก็คล้ายๆกัน
ต้องบอกนะครับ ครับ ครับ และนี่แหละฮะ สวิฟสปอร์ต
นี่
ขวัญใจน้องเป้ฮะ
น้องเป้เป้มาเป้มาเป้มาดูแล้วมาดูดูดูแบบไว้ลูก
ดูไว้ฮะเนี่ยสวิฟสปอร์ตฮะดูไว้ดูไว้
ดูแบบไว้ลูก ล้อเลอะเนี่ยนะดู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 เนี่ยเนี่ยดูเขาใส่ล้อ นี่นี่ดูเขาใส่ล้อคุณต้องใส่ล้ออย่างนี้นี่แอดแวนแอดแวน
โอ้ยล้อผมต้องมาอย่างนี้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณต้องแอดแวน
เป้ครับ
ครับ
ที่เมืองไทยสี่รูร้อยนะฮะ อันนี้มันนี่มันห้ารูฮะร้อยสี่สามอะ
ห้ารู
เฮ้ย
ห้ารูร้อยสิบสี่
จังหน้าก็ไม่เหมือนกันเลย
มันก็จะต่างกันนิดนึงนะนิดนึงนิดนึง
เฮ้ยคุณก็หาตัวนอกไปใส่มันได้นะ
ไม่ทั้งกันทั้งกันชนนะฮะ
เออเอากันชนตัวนอกใส่ได้อยู่
ทั้งกันชนทั้งชนไปฮะ
นี่วันนี้ไปเดินออโต้แบกนะไปพั่มเพอกับไฟท้าย แอล อี ดี อุ้ย
เขาดีเขา
ทำไมทำไมเสียงไม่ได้เข้าเสียงไม่เข้า
ดูเบาะเขาดิ
ทำไมทำไม
มาเป็น bucket เลย
อ้าว
bucket seat ทรงสปอร์ตสุดๆ
ทำไมออโต้แบกก็มีคุณจะเอา Recaro รุ่นไหน
แล้วผมจะเอากลับไทยยังไงอะ
แบกไปดิ
ให้ผมแบกกลับไทยโอ้โห
เดี๋ยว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 เมื่อกี้เดินผ่านมาสามคันสวิฟ
หลบรถหลบรถ
ตรงนี้สวิฟอีกสองหันหลังนี่หนึ่งรุ่นเดียวกันหมดเลยฮะ
เฮ้ยสวิฟเยอะนะ
รถรถยอดนิยมครับรถนิยม
คนญี่ปุ่นเขาก็ขับกันเยอะนะ
แต่เขาเทอร์โบไงพี่
ก็เทอร์โบเราก็ใส่ได้เดี๋ยวเราใส่ให้
วางไว้บนหลังคา
วางเจ
เซตโบไม่ต้องเจเซตโบ
เอา เซตโบเลยเหรอ
เซตโบเลยอุ้ย
อยาก
คุณอยากได้อะไรคุณบอกออฟบีโปเดี๋ยวออฟบีโปจัดให้สุปราสีแดง
อยากให้สังเกต เจ แซด เอแปดสิบ อ๋อดู
แจ๊ส จี ดี ก็มีเป็นไง
อ่ะมีครบมีครบ จี ดี ก็มี
คลาสสิกคลาสสิก บ้านเรานี่ ราคากำลังดีเลยนะตอนนี้แจ๊ส จี ดี นะอ่าวัยรุ่นเพิ่งซื้อรถมือสองเนี่ย
หรือหรือถ้าชอบเป็นรถสปอร์ตฝั่งเยอรมันเราก็มีฮะมีพอร์ชฮะ
อ่า นี่นะครับ
มีเคแมนนะเคแมนก็มีข้างๆเคแมนจอดนั้น
นี่
อาร์ สามสิบสาม นะครับ
นี่ อาร์ สามสาม คลาสสิกมากๆนะครับคันสีขาวนี้นะฮะ
ดูนะฮะเรามีรถที่หลากหลายหลายแนว
โอ้ย วนไปเลย
นะรถสวยๆเยอะครับ รถใหญ่ๆอย่างโตต้าคราวก็มีเห็นไหม
นี่นี่นี่
คราวก็มี
ซุปเปอร์คาร์ซุปเปอร์คาร์ลัมโบกินี่ก็มี
นี่ ฝั่งซุปเปอร์คาร์ต้องมองไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นนะฮะ
เฮ้ย เฮ้ยฝั่งนู้นนี่ซุปเปอร์คาร์เยอะเลย
ฝั่งนู้นนั่นเดือดมากครับ
มีอะไรบ้างครับ
เริ่มแต่จากัวจากัวจะดูเบาๆหน่อยแต่ข้างๆสีเหลืองนี่ไม่เบาครับ
อ่า ครับผม
สีเหลืองนี่ครับไม่เบา
นี่สีเหลืองนี่ไม่เบา
มูซิลาโก
อันนี้คือมูเซลาโก้เหรอครับ
ใช่ครับ
โอ
แล้วข้างๆก็เป็นอัลฟาหนึ่งห้าเจ็ด
้ อัลฟาหนึ่งห้าเจ็ดคันสีดำนะ
แล้วก็อาร์แปด
ต่อด้วย
ครับ
อาร์ แปด
อาร์ แปด ว
สีขาวหลังคาแดง
ี อาร์แปดน่าจะเป็นตัว วี แปด
อืม
ท่อกลมเอ๊ะ หรือ วี สิบ
อ่าปิดท้ายด้วยนิสสันมาร์ชสีเขียว
มี มีมีเบนซ์นะฮะเอเอ็ม
<laughs> เข้ากันมากๆเลย
จี เอ เอ็ม จี เอส แอลหกสาม
แหม
นะขัดไป
หลากหลายสุดๆหลากหลายสุดๆเดินซอยนี้เดินซอยนี้เราต้องเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาซอยนี้รถซิ่งเยอะมาก
ฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเป็นหนักไปทางซุปเปอร์คาร์
ซอยนี้รถซิ่งเยอะมาก
อ่ะไล่ไล่ไล่กันไปเรื่อยๆ
นะฮะ
เห็นชอบรถเล็กๆไหมครับ
อ่าชอบครับชอบ
เนี่ยฮะเล่นรถเล็กๆจีจาร์ด Roadster คันเล็กของ
นี่ เอส
Honda
สติกเกอร์นี้ เจ๋งมากเลยอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ Red Bull นะ Red
อ่านให้ดีครับ
Red Bagel <laughs> เก๋เก๋ไก่มาก คันเล็กน่ารัก
เอส หกหกศูนย์
บ้านเราไม่ค่อยมี เอส หกหกศูนย์
โอ้มีนับคันได้เลยครับ
ใช่ผมเจอเดี๋ยวมีรูป insert ให้ดูผมผมเจอที่ อีออน ถ่ายรูปไว้
อ่า
คันสีขาวแต่งเยอะเลยคันนั้นหาง
ตอนนั้นแต่งเต็มนะเต็ม
หางหลังหางเหลืองมาเต็ม
ไปซื้อรถซื้อจ่ายกับข้าวที่นี่
โหลดแป๊กเลย นะฮะ
นะดูรถใหม่มาอีกแล้วมา
มีอะไรมาครับ
เอส สองพัน
นี่เออ เอส สองพัน คนก็คนญี่ปุ่นชอบขับนะ
เยอะๆนี่บ้านนะครับนี่บ้านต้องบอกนี่เหมือนทีมทีมเยือนกับทีมเหย้าฮะ
เออ บ้านเรานี่มีน้อยมากนะ เอส สองพัน เนี่ย นี่นี่ e-power
ถูกต้องครับถูกต้อง
Nissan e-power นี
อันนี้ของจริงเล่ยฮะ
เป็นไงเป็นเป็นความแรงแบบประหยัด นะฮะแล้วก็รักโลกไปด้วยในตัวสุดยอดไหมนี่
ถูกครับ
คอนเซปต์เราเลย
ครับเป็นรุ่นกันแตกฮะ
<laughs> รุ่น รุ่นเย็บรุ่นเย็บ
คือมันแตกแล้วแต่จะแตกมากกว่านั้นนะเขาก็เลยกันเอาไว้
นี่รถแข่งรถแข่งรถแข่ง
นะ ผมว่าที่มาน่ะไม่ใช่อะไรนะก็เนี่ยไอ้ เนินเนี่ยแหละ เนินเนินที่เรายืนเนี่ย
แต่ทรงดีนะคันนี้ถ้าไม่ไม่ไม่นับรวมรอยแผลบนกันชนนะฮะ
เนินเนี่ยนะฮะ
ทรงดีมากนะคันนี้
fitment ขนาดนี้เตี้ยขนาดนี้
มาดีมาก คันนี้คันนี้คันนี้คือ fitment สุดยอดเลยเนี่ยคันขาวเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันนี้แป๊กเลยฮะสามสองฮะ
นี่ อาร์ สามสอง ไม่เคยเห็น อาร์ สามสอง fitment แบบนี้มาก่อนเลยพี่
อ้าวปกติรถรถรถ
ส่วนใหญ่คนที่มี
รถเนี่ยรถ
อาร์ สามสอง เขาจะถนอม
ส่วนใหญ่ชอบเดิมๆ
อ่า
แต่ที่นี่เขา
อันนี้คือลงสุด
มาลงสุดอย่าอย่าพูดเลยว่าลงสุดเดียวหันไปดูสามสี่ดีกว่าสามสี่ก็ลงสุด
นี่ นี่คันที่กำลังวิ่งมานี่ก็ลงสุด
ดูสามสี่ที่วิ่งมาดีกว่าฮะ
สีสวยด้วยเป็นไงโอ้เนี่ยเขาจะไต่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 
แล้วลองนึกสภาพว่าลิ้นหน้าจะผ่านตรงนี้ยังไง
ลุ้นครับลุ้นลิ้นหน้าลุ้นเฮ้ยผ่านครับโอ้โห
โอ้โหพอดีมากครับ อันนี้แสดงว่ามาบ่อย
โอ้โห ผ่านเฉย
อาร์สามสี่จี ที อาร์ นี่ลิ้นหน้านี่สุดยอดอยู่แล้วเพราะเตี้ยแป๊กแล้ว
ผ่านเฉยเลยเออ นี่ก็ เอส สองพัน อีกแล้วคันสีเหลืองทางขวานี่เห็นไหม แกนทูริสโม
นี่ยูทูบเบอร์ที่ ที่ญี่ปุ่นคนนี้
คนไหนฮะ
เจ้าของเอสทูซันยืนอยู่ท้ายรถใส่หมวก
อ๋อเหรอ
คนที่ใส่หน้ากากใส่หมวกอ่ะ
อ๋อ
เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นแคนาดาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ
เหรอโอ้โหรู้จักด้วยครับ
ที่ญี่ปุ่น รู้จักนี่มีคันเอสทูซันสีเหลืองนี่คันหนึ่งกับอ่าฟอเรสเตอร์ซูบารุฟอเรสเตอร์สีน้ำเงินอีกคันหนึ่ง
โอ้แล้วดูเขายังใช้กล้อง Handycam อยู่เลยอ่ะสุดยอดนะเขาโอสคูลนะ เนี่ยเนี่ยดูตากล้องเลยเขายังใช้ Handycam อยู่เลย เจ๋งมากเลยอ่ะ นี่คันนี้ Supra ตัวใหม่
ครับ
รหัสอะไรนะตัวใหม่เขาเรียกรหัสอะไรนะ
โอ้จำชื่อรหัสไม่ได้
เจ แซด เอ เก้าสิบ
ที่อันเนี้ยจำชื่อรหัสไม่ได้แต่ผมว่าเทพกว่าเพราะ เก้าสิบ เนี่ยเดินเข้าโชว์รูมเห็น
อืม
มองเลยไปครับ เจ แซด เอ เจ็ดสิบ สีแดงจอดอยู่นู่นคันหนึ่ง
ไหนนู่นไหน
แปดสิบ เราเห็นหลายคันแล้วหลังบี
โอ้
เอ็ม เนี่ยฮะหลัง บี เอ็ม อี เก้าสิบสอง สองคันที่ M ที่จอดเนี่ยถัดไปข้างหลังเนี่ยทะเบียนสองเก้าหนึ่งแปดอะเจ็ดสิบ
สีแดงเหรอไม่
สีแดงครับเจ็ดสิบครับซูปรา
อ๋อคนบัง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 
คนยืนบังเนี่ยแหละครับ ผมบอกครับของแปลกกว่าเพราะว่าที่เนี่ยแปดสิบหาได้ง่ายเก้าสิบมีบ้างเจ็ดสิบนี่หว่าฮะ
เฮ้ยแต่ผม แต่ผมชอบคลาสสิกนี่นี่ ทาคุมิ
พี่อันนี้ไม่ใช่คลาสสิกอันนี้ของของ rare item เลยนะแปดหก
ของ rare ของ rare จอดอยู่ตรงนี้สองคันเลยนี่เป็นไง
สามพี่
สามเลย
สามครับแต่แต่เขามีทั้งสองตัวมีทั้ง
แต่ แต่ไม่ป๊อป
ที่เป็นที่เป็นคูเป้และเป็น liftback
คันนั้นคือ Mark ทู
อ่าต้องดูก่อนนะมีสองชื่อสองรุ่น
อ่า ไม่ใช่ Trueno แต่เป็น Mark ทู แทนนะฮะ นี่แล้วทะเบียนทะเบียนทะเบียนเจ๋งนะทะเบียนเจ๋งหกแปดแปดหก
ท้ายท้ายก็มีทั้งสองแบบ
<laughs> โอ้ เอ อี แปดหกนะเออนี่คันนี้สีขาวอุ้ยขาดแค่สติกเกอร์ร้านเต้าหู้ แปะเข้าไปนี่ใช่เลย
ครบครบมาครบ
นะฮะ
อีกตัวนี้ผมว่าหายากนะคือท้ายที่เป็นคูเป้
ตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ท้ายที่เป็นคูเป้ท้ายไม่เหมือนกันดูเนี่ย
ตัวนี้หน้าหน้า Mark ทู ท้ายคูเป้
อ่าท้ายคูเป้น่าจะหาหาได้น้อยอ่ะ
ตัวนี้น่าจะหาน้อยแต่เมืองไทยอ่ะผมเห็นมีอยู่สองคันเวลาเขาชุมนุมแก๊งแปดหกอ่ะเขาจะมีมีสองคันมาสีขาวอย่างนี้ครับ
ครับ ครับ
เคยเห็นอยู่ครับสวยสวยเป็นรถที่สวยมาก
ไหม สามสี่นี่ก็หาง่ายง่ายดูดิหันไปสามสี่จอดสีขาวสีน้ำเงิน
คือ
หาง่ายง่าย
คือสกายไลน์เนี่ยเรียกว่าเต็มงานอ่ะเต็มเต็มลานอ่ะ
ครับ
นะฮะ เอออันนี้อะไรเนี่ย อันนี้
เซริก้าครับ
เซริก้ากระบะ
เวอร์ชั่นตัดท้ายเองครับ
ตัดเองเหรอ
เซริก้าครับ
อันนี้ดี ไอ วาย ฮะ
ใช่ครับเครื่อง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 หนึ่ง แซด
อืม โหย เพราะว่าเขาเป็นร้าน body shop ไงเขาเลยตัดโชว์เลย
นะ
นี่โห
นะ แต่แต่นี่ไมค์คันแล้วใครบอกแปดหายากเนี่ยดูเอาเองอะไมค์คันแล้วครับแปดหก
นี่แปดหกมาอีกแล้วมาอีกแล้วนี่ไฟเหลืองมาเลยไฟเหลือง
ดูครับ
นี่
นะ
เดี๋ยวจะขึ้นไปส่งเต้าหู้แล้ว คือลักษณะของตัว rest area เนี่ย
ครับ
มันจะเป็นลานที่อยู่ตรงกลางระหว่างสะพานข้าม แล้วเขาก็จะมีทางวนลง
ใช่ครับ
เวลาเราจะขับลงมาตรงนี้มันก็จะวนลงวนอยู่ประมาณสามรอบอ่ะกว่าจะลงถึงพื้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเวลาวัยรุ่น
ดูดูแพนดูได้เลยฮะจะเห็นวนวนวน
อ่า เนี่ย แล้วเวลาวัยรุ่นเขาออกจากงานนี้เขาก็จะวิ่งวนกลับขึ้นไป
ครับ ครับ
เวลาออกจากที่นี่ก็ต้องวนกลับขึ้นไปเป็นสามสี่รอบ
ใช่ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ มันก็จะเป็นแบบว่าเหมือนแบบวิ่งโชว์อะ
อ่าฮะ
นะ มันจะเป็น curve ที่แบบว่าให้รถวิ่งโชว์ วนขึ้นไปสามรอบ ถ้ารถคันไหนเสียงดังๆหน่อยก็จะมีแบบเสียงกระหึ่มวนไปเป็นรอบๆรอบๆโชว์ไป
ครับ ก็จะได้ยินรอบๆครับส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เนี่ยต้องรถที่แต่งท่อมาดังๆมากหรือพวกซุปเปอร์คาร์
เออ ใช่
เสียงจะหวานวิ่งอยู่ข้างบนเนี่ยฮะ
นี่ใช่นะฮะ นี่อ่ะ
นะสามสี่ไมล์คันแล้วใครบอกหายาก
จริงๆจริงๆคนคนญี่ปุ่นเองเนี่ยแบบคนที่เป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อ่ะ
ครับ
เขาก็มาเดินดูกันนะเนี่ยเนี่ยข้างหลังเราเนี่ยดูดิ
ที่ที่ ที่ที่จอดอยู่เนี่ยหลายคันก็รุ่นนี้ขับมานะ
ใช่ใช่
ต้องบอกอย่างนั้นครับ
คือไม่ใช่ว่าแบบวัยรุ่นมาซิ่งกันอย่างเดียวนะ นี่คือเขามาแบบ enjoy กันอ่ะ meeting
นี่คือความความชอบของคนที่ชอบเรื่องรถ่
อามาจอดรถคุยกันเดินดูรถอะไรเงี้ยเฮ้ยผมว่าสังคมที่นี่เจ๋งอ่ะนะ
นะครับ ใช่ครับ
ดูน่ารักมากเลยอ่ะ
เนี่ยอ่ะพากล้องไปด้านนู้นไปดูของ
ไปทางนู้นต่อ
ของแปลกมีแปลกกว่าอีก พี่หลามรู้ไหมครับว่าสีแดงอันนี้รุ่นอะไร
อันนี้ Stanza ครับ
เนี่ยที่จอดไฟท้ายท้องโผล่เนี่ยพี่รู้ว่ารุ่นอะไรครับ
เนี่ย Stanza ครับ เก้าสองเก้า
เคน เคนแมรี่
เฮ้ย นี่ Kenmeri เลยเหรอ Skyline Kenmeri ใช่ไหม
ใช่ครับ
อือหือ
ยุคนี้มีอยู่สองรุ่นติดติดกันเคนแมรี่กับ ซี สามสิบเอ็ด คาบิลเวเบอร์สามตัวหกสูบ
เวบเบอร์ สามตัว
หวานนี่ไหมฮะเสียงดูด
โอ้โห
เสียงดูดอะดูดสดด้วยฮะ
แม่เจ้า
ไม่มีหม้อกรองนะฮะดูดสด
แม่เจ้ามันเร้าใจมากเลย มันอร่อยมากเลยนะ
แล้วดูองศาแคมนะฮะ
นี่ตอนนี้คนมามุงกันเต็มไปหมดแล้วเนี่ยโอ้โหดูดิ
หายากไหมพี่
นะฮะ
ต้องถามว่าหายากไหมครับ
ยากครับตัวนี้ครับ ไม่น่าเชื่อว่าเรามาตรงนี้เดินแป๊บๆนี่เราเจอรถแต่ละคันนี้ไม่ธรรมดานะ
สุดๆ
ใส่ชุด Liberty Walk ปกติก็ไม่ค่อยมาวิ่งเล่น จอดตาม rest area บ้านเราก็ไม่มี
ที่นี่ ที่นี่ วิ่งกันหาง่ายมากอ่ะหาง่าย
นี่เขาขับออกมาเที่ยวกันอ่ะ
หาง่ายเป็นรุ่นแล้วยิ่งเนี่ยเราอยู่เนี่ยสักพักแล้วนะครึ่งชั่วโมงกว่าแล้ว ยิ่งดึกคนยิ่งเยอะ
ยิ่งเยอะตอนนี้กี่โมงเองเรามานี่สองทุ่มกว่าสามทุ่มเองนะ
ตอนนี้สามทุ่มฮะแต่ดูเนี่ยครึ่งชั่วโมงผ่านไปรถเยอะกว่าเดิมเนี่ย
อ่า แต่เขาน่าจะอยู่กันถึงเที่ยงคืนนะผมว่านะ
คิดว่าคิดว่าคิดว่า
ตำรวจมาครับคุณผู้ชมแย่แล้วครับ ตำรวจมาครับ
ดูดูแลประชาชนใกล้ชิดมากครับ
เราต้องเข้าไปดูตำรวจใกล้ๆสิครับ นี่เป็นไงโอ้โหมีคอสเพลย์ตำรวจด้วย เจ๋งว่ะ สุดยอดแล้ว และทั้งหมดนี้คือบรรยากาศของ Rest Area ที่โยโกฮาม่าประเทศญี่ปุ่น
ครับ
นะฮะ เป็นแหล่งที่ชุมนุมวัยรุ่นและคนรักรถของคนญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นชาติใดก็ตามนะ มีทั้งฝรั่ง มีทั้งชาวเอเชีย
ครับ
นะฮะ มาชุมนุมกันอยู่ที่นี่ทุกวันศุกร์วันเสาร์
ครับ
นะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรม เป็นคล้ายๆกับบ้านเราแหละ
ครับ
บ้านเราก็ชุมนุมกัน บ้านเราก็ meeting กันใช่ไหมครับ
ครับ
ก็เป็นเรื่องปกติเลยนี่รายการขับรถดีๆ ก็เอาบรรยากาศมาให้
ครับ ครับ
ผู้คนได้ชมกันนะฮะ
ครับ
สนุกสนานกันใครแวะมาเที่ยวญี่ปุ่นอยากมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้จริงๆนะผมว่าแวะมาได้นะครับ
ครับ
ทุกคืนวันศุกร์นะฮะ ตรงบริเวณนี้เลย Rest Area นะครับเขาเรียกอะไรนะ
ครับ
อะไรอะไรโคคุนะ ไดไดโคคุนะไดโคคุแถวย่านนี้เปิด
อ่า
map มาเลย
ครับ
เจอแน่นอนอ่าวันนี้พวกเราก็ให้ชมบรรยากาศรถประกอบเพลงไปอีกสักพักหนึ่ง
ครับดูบรรยากาศโดยรอบอีกทีครับ
แล้วเดี๋ยวเรา กลับเข้าเมืองแล้วนะฮะอ่ะ
จริงเหรอ
ฮะ
จริงเหรอ
บ่าวเดินเล่นอยู่แถวเนี้ย
<laughs>
ล้ำหน้าโชว์